สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Wow ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์ที่น่าตื่นเต้น ล้ำสมัยและทรงพลังจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบรถยนต์สุดล้ำเสียงเครื่องยนต์ดุดัน และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะวันนี้เรามีของพิเศษมาให้คุณชั่วโมง นี่คือ Obsidian Mk IX รุ่นปี 2026 รถที่นิยามคำว่า อนาคต ใหม่หมดจด Obsidian Mk IX เป็นซูเปอร์ซีดานระดับไฮเอนด์จากแบรนด์ Obsidian Motor ซึ่งเป็นผู้ผลิตที่เน้นนวัตกรรม ผสานดีไซน์แนวไซเบอร์พังก์กับสมรรถนะระดับสนามแข่ง และในรุ่นปี 2026 นี้ Obsidian ได้ยกระดับทุกอย่างขึ้นไปอีกขั้น ทั้งเครื่องยนต์การควบคุมและเทคโนโลยีภายในห้องโดยสาร รูปลักษณ์ภายนอกของ Mk IX นั้นชวนให้หลงใหลตั้งแต่แรกเห็น ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมเสริมความแข็งแกร่งด้วยแผงคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน ฝากระโปรงหน้าแบบ Wave Aero สอดรับกับไฟหน้า Matrix LED ที่มีระบบสแกนถนนแบบเรียลไทม์ไฟท้ายดีไซน์ต่อเนื่องพร้อมแถบไฟเต็มแนว ทำให้ Mk IX ดูเหมือนรถจากโลกอนาคตที่หลุดออกมาบนถนนจริง ฝากระโปรงซ่อนขุมพลังสุดอลังการ เครื่องยนต์ V10 Turbo คู่ขนาด 5.0 ลิตรที่สามารถปล่อยพลังได้สูงสุด 970 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 1,100 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ 9 สปีดแบบ Dual Clutch พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ AWDX ที่สามารถกระจายแรงบิดแปรผันตามสถานการณ์ และคุณรู้ไหมครับว่ามันทำความเร็ว0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 2.8 วินาทีเท่านั้น เสียงเครื่องยนต์ของ Mk IX นั้นไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้ เพราะ Obsidian ใช้ระบบ Acoustic Core ที่ปรับเสียงเครื่องยนต์แบบ Active ทำให้คุณสามารถเลือกโหมดเสียงที่ต้องการได้ จะเป็นเสียงทุ้มลึกแบบเครื่องยนต์คลาสสิก หรือเสียงคำรามสะท้านใจแบบรถแข่ง ก็เลือกได้ตามอารมณ์ของคุณ ภายในห้องโดยสารของ Mk IX เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคคอนโซลกลางแบบ Zero Gravity ลอยตัวพร้อมจอแสดงผล OLED ขนาด 18 นิ้วเชื่อมต่อกับระบบ AI ผู้ช่วยส่วนตัวชื่อว่า NOVA ที่สามารถปรับอุณหภูมิเปิดเพลงแนะนำเส้นทาง และแม้แต่เรียนรู้นิสัยของผู้ขับขี่เพื่อปรับแต่งประสบการณ์ให้เหมาะกับแต่ละคน เบาะหนังนาป้าแบบหุ้มอัลกันตารา ปรับได้ 20 ทิศทางพร้อมฟังก์ชันนวดและระบบระบายอากาศอัตโนมัติ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Obsidian Mk IX 2026 ไม่เหมือนใคร คือระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Obsidian Pilot 5.0 ที่ทำงานร่วมกับเรดาร์ 4 มิติกล้องรอบคันและเรดาร์ความละเอียดสูงทำให้รถสามารถเลี้ยวแซงและเปลี่ยนเลนได้อย่างปลอดภัยในทุกสภาพการจราจร แม้ในเมืองที่ซับซ้อนหรือบนทางด่วนที่มีความเร็วสูง เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ด้วยระบบ Dynamic Shield 360 ที่จะประเมินความเสี่ยงแบบเรียลไทม์และเตรียมระบบป้องกันล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบป้องกันการหลับใน และระบบจำลองการกระแทกที่สามารถลดแรงกระแทกก่อนเกิดการชนจริง ในด้านการเชื่อมต่อ Obsidian Mk IX มาพร้อมระบบ Starlink V ที่เชื่อมต่อเครือข่ายดาวเทียมความเร็วสูง ทำให้คุณสามารถสตรีม 8K เล่นเกมออนไลน์หรือประชุมวิดีโอแบบไร้ดีเลย์จากรถได้โดยตรง นอกจากนี้ยังรองรับระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านอากาศ OTA โดยที่คุณไม่ต้องนำรถเข้าศูนย์บริการเลย Obsidian ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยโหมด Eco Hyper Boost ที่จะลดการใช้เชื้อเพลิงโดยไม่ลดความแรง ระบบจะใช้พลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมรุ่นใหม่ในระหว่างที่รถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำ หรือในจังหวะที่ไม่ต้องการพลังสูง และยังสามารถวิ่งแบบ EV ได้ในระยะสั้นด้วย ราคาของ Obsidian Mk IX 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 9.5 ล้านบาทในสหรัฐอเมริกา และมีแผนจะเปิดตัวในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงปลายปี 2026 ซึ่งนั่นหมายความว่าเราน่าจะได้เห็นเจ้ารถคันนี้วิ่งในประเทศไทยภายในปีหน้า และถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างความแรง เทคโนโลยีและดีไซน์ล้ำสมัยอย่างแท้จริง Obsidian Mk IX 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามมันไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือประสบการณ์ขับขี่ที่ถูกออกแบบมาให้เหนือกว่าทุกสิ่ง ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่รถแรงรถเด็ดจากทั่วโลกที่เราจะมารีวิวให้ดูกันทุกสัปดาห์ที่ Car Wow แล้วคุณล่ะ พร้อมจะก้าวเข้าสู่อนาคตไปกับ Obsidian Mk IX แล้วหรือยัง